ธรรมสวัสดีค่ะ คุณแม่จะขอใช้คลิปนี้ขอบพระคุณเพื่อนมีค่าเมื่อปัญหาเกิดทุกท่านเลยนะคะ ที่ส่งความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี ส่งใจมาอย่างมากมายท่วมท้น พวกเราชาวเสถียรธรรมสถานอบอุ่นมาก จากการเจอภัยพิบัติของไฟไหม้คราวนี้ แต่เราเห็นเพื่อนที่รักเราเหมือนหยดน้ำนะคะ ที่ปะพรมมาในแผ่นดินที่เรามั่นใจว่าที่นี่จะศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นสถานที่ที่จะฉุดช่วยให้เราได้รอดพ้นจากความทุกข์ ไฟไหม้เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งทางกาย แต่จิตใจของเราเนี่ยยังร่มเย็นในการที่จะเรียนรู้และต่อสู้กับการทำงานที่ยากลำบากในยุคสมัยนี้ แต่กลับมีความสุขมากขึ้น สุขที่มาจากการให้ของทุกท่าน จะทำให้เราได้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตที่เหลือของเราอย่างสงบเย็น และเราจะพัฒนาสติปัญญาของเราให้เป็นประโยชน์อย่างไม่เลือกปฏิบัติ เราได้ทำสิ่งที่เป็นความทรงจำที่นึกถึงที่ไร ใจของเราก็ยังเป็นสุข และลดความเห็นแก่ตัว เพื่อให้ตัวเราก็พ้นทุกข์ และอยู่เย็นเป็นสุข อย่างชนิดที่ยังรับใช้ต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว คุณแม่ส่งเสียงนี้ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ธรรมะสวัสดีนะลูก